สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Melon Family Sweden และแน่นอนค่ะ มาพบกันต้องมีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้ว วันนี้นำเสนอเมนูนี้เลย ไอศครีมไมโลนะคะ ใช้วัตถุดิบน้อย แถมอร่อยและทำทานเองได้ที่บ้านเลย ก่อนจะไปดูวิธีทำแม่อ้อมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจแล้วก็ช่องไว้ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆต้องเตรียมอะไรกันบ้าง อย่างแรกก็คือไมโลนั่นเองค่ะ และก็วิปครีมนะคะแม่อ้อมใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ที่ประเทศสวีเดนก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไขมันเนาะ และก็นมข้นหวานค่ะ เรามาเริ่มจากเตรียมไมโลกันก่อนเลยนะคะ อันนี้คือแบบดีใจมากที่ไปหาเจอไมโลกระป๋องนี้ที่ร้านเอเชียนะคะเพื่อนๆ เพราะว่านานแล้วนะคะ ไม่ได้ทานเลย แล้วที่นี่เราจะเขาจะทานเป็นแบบเหมือนผงโกโก้เนาะ มันจะไม่เหมือนรสชาติไมโลเหมือนบ้านเรานะคะ ทำให้เรานึกถึงตอนเป็นเด็กๆนะคะ เนาะ วันนี้แม่อ้อมจะใช้ไมโลอยู่ที่ หนึ่งถ้วยตวงบวกกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเข้มข้นให้ใส่เป็น สองช้อนตวงได้เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะละลายผงไมโลด้วยน้ำร้อนนะคะเพื่อน เอ่อ ใช้น้ำร้อนจัดๆเลยเนาะ มันจะทำให้ผงไมโลเนี่ยละลายได้ดีนะคะ และเราก็จะผสมน้ำแล้วก็ผงไมโลให้เข้ากัน แล้วก็ละลายดีค่ะ และเราก็จะเอาไปผสมกับส่วนของนมข้นหวานที่เราเตรียมไว้นะคะ นมข้นหวานหรือผงไมโล เพื่อนสามารถลดหรือเพิ่มได้ แต่ในครั้งแรกนะคะ อ้อมขอให้ทำตามสูตรนี้ก่อนเนาะ ตามอัตราส่วนนี้ก่อน ถ้าชอบหวานหรือเข้มข้นกว่านี้ค่อยเพิ่มทีหลังนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของวิปครีม เราจะตีวิปครีมให้ขึ้นตัวเป็นเนื้อครีมนะคะ ไม่ถึงกับแบบตั้งยอดแข็งเลยนะ ให้ตีเป็นเหมือนเนื้อครีมนะคะ ดูในภาพเนาะ หลังจากตีวิปครีมนะคะ ให้เป็นเนื้อครีมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำส่วนผสมที่เราผสมทิ้งไว้ลงมาผสมในส่วนนี้ได้เลยค่ะ เราจะทำการเติมแล้วก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หลังจากที่เติมส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้เครื่องตีไฟฟ้ามาผสมอีกทีนึงเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี และหลังจากนั้นเราก็คนตะล่อมอีกทีด้วยไม้พายค่ะ และเราก็จะไปบรรจุใส่กล่องกันเลย ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมกล่องกับข้าวหรือกล่องอะไรก็ได้ที่มีฝาปิดเนาะ เพราะว่าอยากให้มีฝาปิดนิดนึงเวลาที่เราเอาไปใส่ตู้แข็งนะคะ อาจจะมีกลิ่นอาหารอย่างอื่นรบกวนได้เนาะ ดังนั้นเลยแนะนำบรรจุภัณฑ์ที่มีฝาปิดนะคะเพื่อนๆ และเราก็ปาดหน้าไอศครีมเรานะคะด้วยไม้พายเนาะหรืออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีในบ้านนะคะ เพื่อให้แบบไอศครีมเราดูดีเนาะ ก่อนที่เราจะปิดฝาแล้วก็ไปแช่แข็งค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไปเก็บไว้ในช่องแข็งนะคะ เอ่อ นานประมาณ หก ชั่วโมงหรือข้ามไปคืนไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ และนี่ก็คือหน้าตาของไอศครีมของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ สังเกตนะคะเพื่อนๆ ไอศครีมสูตรนี้จะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ จะค่อนข้างเนื้อเนียนเลยทีเดียวเนาะ สำหรับ เอ่อ ไอศครีมโฮมเมดนะคะ ถ้าเกิดทำได้ขนาดนี้ก็คือถือว่าโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้แม่อ้อมยืนยันการันตีว่าอร่อย เนื้อไอศครีมเนียนมากค่ะเพื่อนๆ เนียนมากเลย ดูนะคะ อย่าลืมลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แม่อ้อมฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่อ้อมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ